สำหรับ patch ใหม่ครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็คือเราสามารถซื้อ heal item ใหม่ตัดเลือดเวทกับกายภาพได้นะ ก็ขายเหรียญนะครับ ขายเหรียญกับขายตั๋วเราซื้อเอาในร้านค้าครับผม ส่วนเรื่องของตัวละครเริ่มจากตัวแรกเลยแล้วกันมิวทูโดน nerf cri ครับ โอกาส cri ลดลงเยอะมาก ปกติมิวทูเลเวลห้าถึงเลเวลแปดจะมีโอกาส cri อยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ตอนนี้ก็โดนลดเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์เลเวลเก้าถึงสิบห้าจะมีโอกาส cri ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตอนแรกนะ ก็โดนลดเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าเป็นตัวที่มันมัน cri ออกบ่อยเกินไปแล้วมันแรงมิวทู X นะครับผม ก็ถือว่าเป็น nerf ที่สมควรโดน แต่จริงๆ ควรโดนมากกว่านี้นะ แล้วก็ Future Sight ครับ skill นี้นะ skill ดึง cooldown เพิ่มจาก เจ็ดจุดห้า วิเป็น เก้า วิครับ แล้วก็ stun ปกติเวลาดึงจะติด stun ศูนย์จุดเจ็ดห้า วิ ก็ stun เหลือแค่ห้า อ่า ศูนย์จุดห้า วิ ก็คือ stun น้อยลงแล้วก็ cooldown เยอะขึ้นนั่นเอง Unite เก็บยากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เบาลงพอสมควรเลย เบาลงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้ ผมไม่เอาเลขเลขเลขคร่าวๆนะ แต่ Unite เบาลงครับ แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าแรงอยู่มิวทู Y ครับผมสำหรับ Future Sight ครับ cooldown จาก แปด วิเป็น สิบ วิ แล้วก็ Recovery ครับ cooldown จาก สิบ วิเป็น สิบสอง วิ Unite เหมือนกันครับ เก็บยากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แรงอ่าเบาลงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์อามาโจครับผมอามาโจนะครับได้รับค่าป้องกันเพิ่มนะครับ ทั้ง Defense และ Special Defense เพิ่มขึ้นแบบเพิ่มขึ้นดื้อๆเลยครับ เป็นค่า base นะ ก็ถือว่าทำให้อามาโจถึกขึ้น ส่วน buff อีก สอง อย่างครับ ก็คือ Queenly Majesty ครับ Queenly Majesty เหมือนเดิมครับ แต่สิ่งที่ buff จริงๆ ก็คือเรื่องของ skill Triple Axel กับ Stomp ครับรีเลือดเยอะขึ้นนะครับผมเยอะย้ำว่าเยอะขึ้นนะ แต่ก็ไม่ได้ก็ก็เยอะขึ้นแต่ก็ไม่ได้มากอะไรนะ ส่วน Trop Kick กับ Grassy Glide ก็รีก็เพิ่มเกราะมากขึ้นเหมือนกัน รีเลือดเพิ่มขึ้นประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วแต่เวลนะครับ คือยิ่งเวลหลังยิ่งยิ่งยิ่งรีเลือดเยอะขึ้นกว่า patch ก่อนเนาะ Trop Kick กับ Grassy Glide เหมือนกัน อ่า มันจะเพิ่มเกราะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่กับเลเวลตั้งแต่เลเวลเจ็ดถึงสิบห้า นะครับ เพราะว่าอัตราส่วนการคูณต่อเลเวลมันเพิ่มขึ้น ถึงค่า base จะลดลงแต่อัตราส่วนมันเพิ่มขึ้น เพราะงั้นยิ่งเวลหลังเนี่ย มันยิ่งได้เกราะได้เลือดมากขึ้นครับผม ก็ถือว่าเป็น buff ที่ดีอามาโจถึกขึ้น อ่ะแบล็กกี้ครับผม skill Snarl หรือว่าคือคำรามครับ cooldown เพิ่มขึ้น หนึ่ง วิจาก เก้า เป็น สิบ แล้วก็ Snarl เนี่ย ถ้าเราโดน Snarl เต็ม หก ฮิต เราจะโดนลด damage ลง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้น เมื่อเทียบกับ patch แรกก็คือ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์พูดง่ายๆก็คือ Snarl เนี่ยลด damage คู่ต่อสู้น้อยลงนั่นเอง กิลกราด passive นะครับผมอ่า passive ของกิลการ์ดนะครับ มันจะมี buff เพิ่ม damage เมื่ออยู่ในโหมดดาบ ก็ได้ buff มาทำให้มันแรงขึ้นไปอีกครับ เกงก้าได้รับ buff ค่าป้องกันและก็ค่าพลังโจมตีเวท รวมถึงค่าพลังป้องกันเวทต่อเลเวลเพิ่มขึ้นนะครับผม พูดง่ายๆก็คือเกงก้าถึกขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ค่าค่าพลังนะ ค่าพลังเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์โดยเฉลี่ยทั้งป้องกันโจมตีเวทแล้วก็ป้องกันเวทนะครับผม ตัวต่อไปคือปิกาจู ปิกาจูเนี่ย Thunder ครับ Thunder ที่มันช็อตรัวๆนะครับ ได้รับ buff cooldown จาก แปด วิเหลือ เจ็ดจุดห้า วิ แล้วก็ยังมีเรื่องของ damage ครับ damage Thunder แรงขึ้น นิดนึง อันนิดนึง แล้วก็เรื่องของ Thunderbolt ครับ Thunderbolt ได้รับ buff cooldown จาก แปด วิเหลือ เจ็ดจุดห้า วิครับสำหรับปิกาจูมี buff เท่านี้ครับผม ตัวต่อไปเป็นตัวสุดท้ายครับสำหรับ patch นี้นั่นก็คือคิวคอนครับคิวคอนโดน nerf ครับ Avalanche ครับโดน nerf cooldown จาก เจ็ด วิเป็น แปด วิ Blizzard ครับโดน nerf cooldown จาก เจ็ด วิเป็น แปด วิอ่ามีการแก้ bug นิดหน่อยสำหรับ patch อ่าปัจจุบันเท่านี้นะครับ แต่ว่ามีการแก้ bug Unite ของอูอูครับ ที่บางครั้งมันยิง สอง เป้าในเวลาเดียวกัน ปกติ Unite มันจะยิงเป้าเดียวไง ก็แก้ bug ตรงนี้ไปให้มันยิงเป้าเดียวอย่างที่มันควรจะเป็นสำหรับ patch ใหม่มีเท่านี้ครับผม ส่วนเรื่องของ Health item ใหม่ ที่เรียกว่าเป็นไอเทมตัดเลือดนะครับ เมื่อทำ damage ใส่คู่ต่อสู้ด้วย Special Attack จะทำให้ผลของการ heal เลือดลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วการ heal เลือดลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันจะนานขึ้นก็ต่อเมื่อเราทำ damage ใส่คู่ต่อสู้ด้วยการโจมตีแบบปกติด้วย Special Attack ทีนี้สำหรับกายภาพก็เหมือนกันครับ ก็คือให้ทำ damage ครั้งแรกเป็นกายภาพไม่ว่าจะเป็น skill หรือธรรมดาก็ได้นะครับ มันจะทำให้มีผลติดสถานะลดเลือด ลดการรีเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วผลเนี่ยมันจะนานขึ้นถ้าเราทำการโจมตีปกติเป็นกายภาพซ้ำเข้าไปอีก ก็ถือว่าน่าสนใจ แต่การตัดเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ผมมองว่ามีผลนะ อืมสำหรับผมมองว่ามีผลพอสมควรเลยนะมีข่าวใหม่ เขาบอกว่า Inteleon จะไม่โดนขัด Liquidation patch นี้ เพราะว่ามันเป็น buff แบบ Stealth buff เราจะพิสูจน์ เฮ้ย เอาว่ะ Inteleon ได้ buff จริง ๆ ด้วยครับ ปกติ Liquidation ถ้าโดน stun จะหยุดเลยนะ เฮ้ยแต่นี่ยิงต่อได้ เมื่อก่อนนะ มันจะสามารถกดกดติ้งหนึ่งกดตึ้งหนึ่งเพื่อให้ได้แบบ Intrepid Sword ขั้นแรกเพื่อวาง Sacred Sword สองอันได้สำหรับ patch ใหม่ต้องกดค้างแบบนี้ครับ ต้องใช้เวลาเพิ่มขึ้นนิดนึงนะ ไม่สามารถเบิ้ลได้แล้ว โอเคผมเข้าใจละ ไม่สามารถเบิ้ลเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนคือกดปึ้งเดียว กดปึ้งเดียวแล้วก็วางสองดาบได้เลย โอเค นี่คือ นี่คือ nerf ใหม่ของซาเชียน nerf เล็กน้อยครับ แต่ว่าก็แอบเห็นผลในบางจังหวะเหมือนกันนะ เฮ้ย นี่เป็น nerf ที่สองครับหนึ่ง buff หนึ่ง nerf ฮอนรีสไม่สามารถถ่ายอัดกำแพงได้แล้วสินะ ไหน test สิ test เลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าถ่ายเนี่ยอ๋อเข้าใจละ ก็คือยังสามารถถ่ายอัดกำแพงได้อยู่ครับ ถ้ามันทำมุมตั้งฉากกับกำแพงพอดี แต่ว่าถ้าเราไถไม่ตรงนะ เมื่อก่อนถ้าไถแบบเนี้ยครับ เวลามันชนกำแพงมันจะหยุด แต่ว่า patch ใหม่ไม่หยุดนะครับ patch ใหม่คือถลายแบบนี้นะอ่าโอเค อ่ะ น่าจะแค่นี้ครับสำหรับข้อมูล patch ใหม่เวอร์ชันอัปเกรด
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ